สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พิภัยอีกครั้งนะครับ มาดูเรื่องของการ ใช้เมนูแทรกครับใน Google Doc นะครับ เราคลิกที่แทรกครับ สังเกตนะครับในเมนูแทรกมีคำสั่งมากมายเลยครับในเมนูแทรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกภาพ แทรกตาราง แทรกภาพวาดนะครับ แทรกแผนภูมิ แทรกเส้นแนวนอน แทรกวันที่ แทรกเชิงอรรถนะครับ บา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 เลยนะครับ มาถึงการแทรกสารบัญเลยนะครับ เยอะแยะมากมายในตัวเมนูแทรกนะครับ เราเริ่มต้นที่เมนูแทรกรูปภาพกันก่อนนะครับ เราก็จะมีให้เลือกครับว่ามีการอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ค้นหาจากเว็บไซต์ จาก ตัว Google Drive จากตัว Google Photo นะครับ จากตัวการใช้ URL นะครับ แล้วก็การแทรกจากกล้องนะครับ ตัวจากกล้องนี่คือเราต้องมีกล้องที่เป็นเว็บแคมนะครับ หรือเราใช้โน้ตบุ๊กก็จะมีกล้องโน้ตบุ๊กนะครับ เราสามารถถ่ายภาพจากตัวกล้องได้เลยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะครับ ว่าส่วนไหนที่เราอาจจะไม่เคยใช้งานตัวอย่างเช่น ถ้าการอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าเรามีไฟล์ในคอมพิวเตอร์เราก็สามารถอัปโหลดเข้ามาในเครื่องนี้ได้เลยครับ นะครับ ต่อมาครับการค้นหาจากเว็บไซต์นะครับ เราคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ สังเกตนะครับ เราจะปรากฏเมนูนี้ขึ้นมาเอาใหม่นะครับ ผมคลิกที่ไปแทรกแล้วก็ไปรูปภาพ แล้วก็ไปค้นหาจากเว็บ จะปรากฏนี้ขึ้นมาครับ ในที่นี้อาจารย์วิภัยเคยพิมพ์คำว่าดาวน์โหลดรูปการ์ตูนน่ารักฟรีนะครับ ก็จะปรากฏรูปการ์ตูนขึ้นมาอย่างนี้ครับทำไมถึงมีคำว่าฟรีเข้ามา เพราะว่าเรากลัวลิขสิทธิ์ครับ การที่เอาภาพที่เป็นลิขสิทธิ์เข้ามาก็ผิดกฎหมายนะครับ พยายามเลือกภาพที่เป็นภาพฟรีดีกว่านะครับ สมมุติเราต้องการภาพนี้ หลักการง่ายๆคือต้องการแสดงวางไว้ตรงไหนล่ะครับ ตรงนี้ใช่ไหม Enter ลงมาครับ แล้วเราดับเบิลคลิกตรงนี้เลยครับ ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏภาพที่เราต้องการขึ้นมาครับ เราก็สามารถย่อขยายภาพตรงนี้ได้นะครับ สามารถจัดวางตำแหน่งที่เราต้องการได้ตรงนี้นะครับ เหมือนในโปรแกรมอะไรครับ Word ที่เราใช้งานเลยใช่ไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ลองดูครับ ต่อมาครับในส่วนของการแทรกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์วิภัยจะอธิบายเพราะในส่วนที่เราอาจจะใช้งานไม่เข้าใจแล้วก็ใช้งานยากนะครับ ในส่วนของ Google Drive ก็เป็นการแทรกจาก Google Drive ครับ ลองคลิกเข้าไปดู ถ้าไฟล์ที่อาจารย์วิภัยมีไฟล์อะไรอยู่ก็สามารถแทรกจาก Google Drive ได้เลยนะครับ ต่อมาครับการแทรกจาก Photo คือการจากแทรกจากตัว URL ของ Photo Drive ครับ แต่ในส่วนหนึ่งที่เรายังไม่เคยใช้งานอย่างเช่นการใช้งานโดยการผ่าน URL ครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อาจารย์วิภัยได้มีการเปิดเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งขึ้นมาครับ แล้วก็เห็นภาพพื้นหลังตรงนี้ครับ ดูสวยงามดี อาจารย์วิภัยต้องการเอาภาพพื้นหลังนี้ไปแสดงผลอยู่ที่ Google Doc ครับ แต่ไม่ต้องการ Copy ภาพนี้ไปนะครับ จะให้ภาพนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่ วิธีการง่ายๆครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกขวา แล้วก็ทำการเลยครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกที่อยู่ของภาพ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นครับไปที่ Google Doc เราครับ แล้วเราทำการแทรกตรงนี้นะครับ ไปที่แทรกรูปภาพแล้วก็ URL เราลองคลิกขวาแล้วก็วางครับ เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏภาพที่เราต้องการเมื่อกี้ครับ แล้วทำการแทรก โอเคครับ เราก็ได้ภาพที่มานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เพราะตรงนี้มันดาวน์โหลดมาจากตัวเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ เป็นภาพที่มาจากเว็บไซต์ที่เราต้องการเมื่อกี้ครับ ซึ่งจะไม่มีการดาวน์โหลดภาพมาไว้ที่เครื่องเรา หรือว่าใน Google Drive เรานะครับ จะเป็นการดึงภาพจาก URL เมื่อกี้มาวางที่ Google Doc เป็นไงบ้างนะครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ไปที่แทรกอีกครั้งครับ ไปที่รูปภาพ แล้วก็จากกล้อง ลองคลิกดูนะครับ ใครมีกล้องเว็บแคม แล้วก็มีกล้องที่ถ่ายภาพสวยๆที่อยู่ตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าตัวมือถือ เราก็สามารถแทรกภาพเราเข้าไปตรงนี้ได้ครับ นะครับ พบกับคลิปใหม่ครับของกับอาจารย์พิภัยนะครับ การใช้โปรแกรมแทรกอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ